ช็อกโกแลต สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า วันนี้มาสายหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง 5 โมงเย็นของประเทศฟินแลนด์เนาะจ้า หมู่เจี๊ยบกำลังสิเข้าไปในเมือง ไปซื้อเนื้อเนาะจ้า หลังจากแฟนเขาได้คูปองมาจากหัวหน้าเพิ่น เพิ่นได้มาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาเนาะจ้ะ ช่วงคริสต์มาสเขาให้มา เพิ่นก็ต้องไปซื้อเนาะพี่น้อง แล้วก็ร้านมันปิดประมาณ 6 โมงเย็น หมู่เจี๊ยบก็เลยต้องฟ้าวไปก่อน สามีเพิ่นก็เพิ่งเลิกประชุมมาเลย หมู่เจี๊ยบก็อาบน้ำแต่งตัวมาแล้วนะจ๊ะ เจี๊ยบก็ได้เขียนแต่คิ้วแล้วก็ทาแต่ลิป ปากแตกพี่น้อง มันหนาวแฮงโพด ต้องทาลิปเนาะจ้ะ ลิปมันแหม ที่แฟนเจี๊ยบซื้อให้แหละ แต่กำลังได้เอามาใส่นี่ ปากมันแตกมาก นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายเบิ่งเนาะจ้า บรรยากาศร้านมันจะเป็นแบบใดสำหรับการร้านขายเนื้อพี่น้อง เพราะว่าแฟนน่ะมันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเลิกงานเพิ่นสิไปคนเดียว เจี๊ยบว่าไม่ ไม่ ฉันอยากไปด้วย ฉันอยากไปเห็นเนาะจ้ะ แล้วก็เอาลูกชายมานำ ลูกชายก็นั่งข้างหลังเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวพ้อกันนะจ้า เบิ่งบรรยากาศแถวหมู่บ้านเจี๊ยบ มันมืดแล้วอะ แต่ว่าในกล้องอาจจะสว่างนะพี่น้อง เพราะว่ามันไอโฟนมันสิปรับแสงขึ้นน้อยหนึ่ง ตอนนี้เราก็ถึงในเมืองแล้วพี่น้อง กำลังจะเดินไปร้านขายปลา โอ้ย ขายปลา ขายเนื้อเนาะจ้ะ เบิ่งลูกค้าพี่น้อง เดินไปเดินมา ได้แล้วพี่น้อง เนื้อ 180 ยูโร พอสิอุ้มก็บ่ให้อุ้มพี่น้องเบิ่ง อันนี้แฟนเจี๊ยบสิพาไปร้านเอเชียเนาะพี่น้อง ในเมืองเลย กระเทินได้มาแล้วเพิ่นว่า เพื่อจะไปซื้อของ หน่อไม้พี่น้อง ของเยอะมาก หมูกระทะยังมีเลย ผักสดก็มีเลยพี่น้อง
Ei me oteta.
เบิ่งอันนี้ยังมีเลยพี่น้อง
Ei vielä, kun ei nyt kun ne
ได้ของครบแล้วพี่น้อง เจี๊ยบสิไปผัดเผ็ดปลาดุกก่อน วัตถุดิบ เราจะมา ไอ้อะไรนะ กินอันนี้นะพี่น้อง ซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะจ้ะ How to open? อันนี้เหรอ Him about chocolate over
โอ้
ว้าว นุ่มมาก แต่ว่าเจี๊ยบกินบ่หมดดอกพี่น้อง ช็อกโกแลต อร่อย กินอันนี้แล้วต้องกินน้ำ ไม่งั้นติดคอตาย <laughs> อร่อย แป้งนุ่ม อร่อยพี่น้อง ผู้ใดแบบอยากที่ต้องการลองเลยจ้ะ อร่อยมาก Of course แฟนตา อร่อยมาก ลูกชายก็ได้อันนี้นะพี่น้อง ได้ป๊อกกี้ เอมิน อร่อยมาก